พี่น้องนะ ปาดพี่น้อง ปาด โพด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  โอ้ย งาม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  นี่แหละค่ะเขาเอิ้นนางทองคำในป่าค่ะพี่น้องค่ะ งามอีหลีจ้ะ จ้ะที่รักของข่อย เอฟ ซี ทุกคนมาเก็บเห็ดงามจ้ะ นะพี่น้องปาดพี่น้องนะ จุ่มดีไหม โอ้ย เป็นสัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนล จ้า <laughs> วันนี้สาวเดือนพาเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะพี่น้องจ้า <laughs> อากาศดีค่ะพี่น้องวันนี้สาวเดือนมาทาง เทริคัมบินฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่าเทริคัมบินเนาะค่ะเนาะ ภาษาไทยเขาก็จะเรียกว่ากระเช้าเนาะค่ะเนาะกระเช้าขึ้นเขา <laughs> บัตรบัตรขึ้นไปพี่น้องจ้าจากปีก่อนอาจจะเป็นราคาน้ำมันแพงขึ้นเนาะค่ะเนาะ ปีก่อนนี่หกยูโรปีนี้แปดยูโรขึ้นมาสองยูโรค่ะพี่น้อง ไปกลับก็สิบหก สิบหกยูโรค่ะ ตีเป็นเงินไทยเนาะค่ะเนาะไปกลับกะ เอ่อ เอ่อ สามสี่ร้อยสามสี่ห้าร้อยได้ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่เกินนี่ค่ะ อันนี้ขาลงอันนี้สาวเดือนขาขึ้นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะมันอาจจะไล่เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะก็จะมีหมู่บ้านคน ชมวิวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็จะมีบ้านคน ส่วนมากเขาจะซื้อไว้ holiday ซื้อไว้พักผ่อนตากอากาศ หน้าร้อนเขาก็จะมาหน้าสกีเขาจะมา อ๋อนี่สาวเดือนขี่มอไซค์มาจอดนี่ได้แล้วก็เดิน นี่ค่ะ คนจะเดินเห็นไหมคะเห็นคนเดินไหมคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู เขาก็เดินขึ้นเขากันค่ะออกกำลังกาย นะคะเนาะนะ เห็นไหมคะคนเดิน ไปค่ะพูนเขาที่สาวเดือนจะขึ้นไปนู่นเลย นี่ค่ะเราถึงยอดเขาแล้วจ้า นี่ค่ะมงบลองค่ะ ปีนี้หิมะละลายออกเยอะเลยหิมะน้อยจ้ะ บรรยากาศรอบๆบนเขาจะมีนี่ค่ะ ของเล่นเต็มเลยค่ะ มีที่นั่งตากแดด <laughs> ค่ะ มีของเล่นของขายเต็มเลยจ้ะ คนก็จะมาตากแดดตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้จ้าเทลิคบินเชเย ฝรั่งเศสค่ะพี่น้องจ้าไปจากเขาป่าเก็บเห็ด วิวสวยมากค่ะตรงนี้
โอ้ยพี่น้องละ ป่าเก่าค่ะ ทุกปี ป่าแรกๆที่มาเก็บกับแม่ย่าแม่ย่าพามาเก็บ เบี้ยเต็มเลยพี่น้องคน ค่ะ ค่ะ กำลังขึ้นเลยจ้ะ ป๊าดพี่น้องละ น้องละเบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งนี่พี่น้องจ้าทองคำ เจ้าปิดไว้ คนปิดไว้ ป๊าด แม่ แม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เขาเจ้าปิดไว้ค่ะ เต็มเลยพี่น้อง มีอีกค่ะ นี่ ป๊าดพี่น้องละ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  สาวเดือนจะเก็บไปให้ย่าสาวเดือนจะเลือกเอาตัวดอกใหญ่ ยังมีอีกนะคะ ข้างบนนะคะ ไปเบิ่งค่ะ พี่ค่ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งมาปาดซอยข่อยหน่อยจ้ะคุณ เบี้ยเห็ดได้เด้อค่ะนี่ เห็ดชนิดนี้ แต่ดินแกนใหญ่ใหญ่ได้บ่หลายค่ะ ใหญ่ไม่เยอะเดี๋ยวคนก็มาเก็บค่ะพี่ แม่นเบิดเลยพี่น้องเดี๋ยวมีอีกนะคะ ป๊าดพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะ กำลังขึ้น เอ้ยขอเหยียบนะขอเหยียบแล้วมันเยอะค่ะ พี่ค่ะหมูป๊าดพี่น้อง ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณน่ะ โอ้ยเนี่ยบ่เห็นแดดส่อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นแถวเลยได้จ้าพี่น้องจ้า ป๊าดพี่น้องละ คนรู้มองเขาเจ้าก็สิมาเก็บค่ะ ป๊าด แม่นเบิดกำลังโผล่ แม่นเบิดแล้วค่ะทางเทิงอ่ะ เก็บหมดจ้ะ ฟ้าวเก็บได้พี่น้องเพราะว่า ดอกน้อยกับบ่ทันฝรั่งค่ะ ดอกพอดีเนี่ย ถ้าไม่เก็บฝรั่งเขาก็เก็บค่ะ เห็นบ่ค่ะแล้วเดินปาดเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ดอกมันเล็กค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเด้อขออภัย เหยียบเต็มเลยค่ะ เอาค่ะ ต้องด้ามาดอกพี่น้องสาวเดือนไม่เอาก็ฝรั่งก็เอาค่ะ มันไม่ได้ดอกเล็กเกินเอาดอกพอดีพอดีนะคะเนาะ แมนเบิดเลยเด้อค่ะเนี่ย เลือกเอาแต่ดอกง่ายๆจังหน่อยค่ะ สาวเดือนจะไปให้แม่ย่าค่ะจะไปอิตาลีนะคะเนาะ ไปไผ่ปูกับยากินค่ะ ก็เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆดอกพอดี ขัวใส่ไข่ค่ะ สาวเดือนไม่เก็บคนอื่นก็มาเก็บค่ะดอกเล็กๆเขาก็เอา เพราะว่าไม่ทันกันดอกค่ะ มันเยอะ ใหญ่ไม่ได้เท่าไหร่จ้ะใหญ่ ใหญ่ได้ซ้ำนี่นะคะ แม่นเลือกเลยค่ะ ค่ะ เลือกแต่ดอกใหญ่จักน้อยนะคะ เยอะอยู่ค่ะ เห็ดตัวนี้เก็บเมื่อยเมื่อยเลยพี่น้อง ปีวันนี้วันอะไรวันจันทร์ ไม่ค่อยมีคนหรอกค่ะเยอะวันเสาร์อาทิตย์ อันไหนพอเอาได้ก็เอาแล้วค่ะสาวเดือน เห็ดผึ้งไม่เห็นเลยจ้ะ ปีนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะผึ้ง ผึ้งขาแดง ว่าจะแจกเห็ดผึ้งขาแดง คือบ่เห็นโพ ปีนี้มันร้อนเลยค่ะ มันร้อนเอ้าเลยค่ะ เก็บเห็ดไปก็ฟังเสียงเครื่องบินพี่น้อง <laughs> เสียงเครื่องบินเสียงนกฮ้องค่ะเนาะ ฮ้อนค่ะ ในป่าฮ้อนฮ้อนปีนี้จ้ะ ปกติเก็บเห็ดเย็นสบายเลยค่ะ ปีนี้มันร้อนนะ ฝนไม่มีแรงค่ะ เห็ดก็บ่อยากเกิดหรอกค่ะ มาดูจุ่มนี่พี่น้องป้า <laughs> จุ่มนี่นะจ๊ะ เบี้ยเห็ด เบี้ยเห็ดมันปูป้า พี่น้องเอ้ย ไก่เนาะกันเนาะ ก็ดีแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็ดีขัวใส่ไข่แซ่บๆนะ ยาเรามาผัดใส่เนยนะจ๊ะ ฝรั่งผัดใส่ครีมใส่เนย เก็บค่ะ ต้องดราม่าดอกจ้ะ น้อยๆขึ้นทุกปีอะค่ะหม่องเก่า เก็บมานี่สี่ปีก็ขึ้นคือเก่าค่ะ ต้องรอมันใหญ่ค่ะ แล้วท่านฝรั่งคือเก่า เอาโลดค่ะ ป่านี่ป่าแบบว่า ใครๆก็รู้จักค่ะ <laughs> มันเดินง่ายเลยค่ะ คือแบบว่าป่ามันโปร่งโล่ง เห็ดมันชอบขึ้นแบบนั้นจ้ะ เก็บยาวไปค่ะ <laughs> เห็ดเผิ่งบ่ทันได้ออก เก็บเห็ดมันปูยาวไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ กับวิวสวยๆเนาะค่ะเนาะ เก็บอันนี้บ่มันหรอกค่ะ มันไม่มีเสียง ผู้ใดอยากเบิ่งความมันก็ไปเบิ่งอัน อันเขาเจ้าซกมวยเด้อจ้ะเด้อ <laughs> วิดีโอซกมวยมันเด้อเด้อพี่น้อง พอสาวเดือนมากจ้ะ บอกอีหลีเด้อค่ะ เห็ดอันนี้มันเก็บไม่มันค่ะ สาวเดือนยังเมื่อยปวดหลังเลยพี่น้อง เมื่อยค่ะ เก็บเห็ดตัวนี้ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง คือถุงข้าวโพด บอกอย่างให้ฟัง สไลด์อันก้อนอันนี้ สไลด์ลูกอันนี้นะจ๊ะมื่น ลูกอันสน เหยียบเห็ดพี่น้อง <laughs> หลายหลาย โอ้ ขออภัยด้วยคุณเห็ด เหยียบเราค่ะมันหลายโพด ขึ้นน้ำหมด กับดินแข็งกับเบิดซ้ำนี่ล่ะพี่น้องว่างั้น ถ้าอยู่ในป่าแบบว่า อุ้ย ทากพี่น้อง ตกใจ ในป่าอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็สิ ดอกงามไง อันนี้ป่ามันแห้งๆค่ะ แห้งแล้ง จมไป เก็บเห็ดกระจม โอ้หน่อยโพดพี่น้อง เลยจ้ะ อื่นมาเอาจ้ะ บ่ทันอื่นไปเอาค่ะ มาค่ะทีนี้มาถึง ตายหลายขออภัยด้วยพี่น้อง ตอนนี้ที่ชมมาได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดผึ้งยังไม่ออกนะคะ เอาความมันกับเห็ดมันปูก่อน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาเจ้าได้เก็บไปได้จ้ะ เห็ดผึ้ง เดี๋ยวป้าเขาเจ้าปิดเลย
ประเทศสาวเดือนเห็ดอันนี้เยอะค่ะ เห็ดมันปูเยอะ เห็ดผึ้ง ถ้าบ่ถืกป่ามันก็บ่ ถ้าบ่ถืกป่ามันก็บ่มีเลยค่ะ ก็ขึ้นป่าที่มันเคยขึ้นเนาะค่ะเนาะเห็ด เดินจนตาเหลือกก็บ่เห็นค่ะป่าไม่มีเห็ดผึ้ง ป๊าดพี่น้องจ๋า ไฮไลท์วันนี้สวย ถ้าไม่มีคนเห็นเนี่ยถ้าบ่มีคนมาเก็บก็สิงามจังซี่ค่ะ สวยไหมคะ เป็นช่อเป็นเงาเลย ดูคุณลูกเราคุณนะ เบยคุณลูกเราคุณนะ เก็บจ้ะเก็บเก็บเก็บคุณนะพี่น้องเอ้ยเหลืองเออเฮอค่ะมาเด้อพี่น้องจ๋าที่รักของข่อย เอฟ ซี ทุกคนมาเก็บเห็ดงามๆจ้ะ นะพี่น้องป๊าดพี่น้องนะ จุ่มนี่ไหม โอ้ เป็นโซ่เลยค่ะ จักดอกเลยพี่น้องจ๋า ปุ่นเบี้ยแล้วอะ เออ กบไปค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง จะว่าสิเจอแต่ดอกน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เอาไปเก็บเอา อย่างหลายปลาอยู่ด้วยจ้ะ ฝรั่งมาเก็บเขาบ่ว่าเห็นเห็ดค่ะพี่น้องจ้ะ หม่องเก่าค่ะ นี่ค่ะ เห็ดบ่อันฝนบ่มีก็สิบ่ค่อยงามค่ะเห็ด ปีนั้นงามมากเลยค่ะปีที่แล้วงามงามพี่น้อง เจ้าบ่เห็นเลยจ้ะ อันเหยียบเต็มเลยค่ะห้อยเหยียบ เห็ดเละเบิด แล้วทีนี้ระทึกใจแน่เลยพี่น้องจ๋าเบิ้งโลดจ้ะ ป๊าดพี่น้องละ เหลืองเออเออเต็มป่าพี่น้อง ป๊าดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น่ะ กำลังขึ้นมาจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ป๊าดแดดมันลงนี่ค่ะเบิ่งพี่น้องพี่น้องละ ป๊าดพี่น้อง ป๊าด โพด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  ป๊าดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะข้างในนั่นอีก แม่ โอ้พี่น้องนะ อันมีคนเอามาทับใหม่ทับไปปะรันปาด ปาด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  แม่ เป็นเบี้ยเลยค่ะ ทางหุ่นแม่นอีกแล้วค่ะเด้อ พี่ค่ะพี่ค่ะพี่ค่ะ ปลาเก่าเลยนะเด้อ ฝนบ่มีเด้อค่ะพี่น้องยังงามค่ะป๊าดพี่น้อง ตำซ้อน ซ้อนจุ่มนี่ไหมจ้ะป๊าด ป๊าด โอ้ยบ่ได้พี่น้อง ก็เจ้าจิตมาเก็บน้ำสาวเดือนป๊าด มาเด้อจ้ะเด้อ
เสียงคนเรียน เอาละ ป๊าด ตัดตัดตัดขาไว้เก็บเนาะ เสียงดัง ขออภัยถ้าบ่ได้ยินเสียง ป๊าด ป๊าด ป่าเก่าที่ว่าฝนตกมาเก็บ ถ้าจำคลิปได้เนาะค่ะเนาะป๊าดเดี๋ยวเด้อเนาะ ประมาณว่าอันหมูป่ามันขุดแล้วมัน พรวนดินมาจ้ะคือปลาข่ายว่าพรวนดินให้เห็ด ปีต่อมามันก็มาออก เสือมันอยู่หม้องใดก็ออกป๊าดพี่น้อง โอ้ย งาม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  นี่แหละค่ะเขาเอิ้นนางทองคำในป่าค่ะพี่น้องค่ะ งามอีหลีจ้ะ เอ้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าหมายไว้พร้อมค่ะฝรั่ง เจ้าว่าสิมาเอา สาวเดือนเห็นก่อน <laughs> พี่นะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่ งามดอกไง มันก็พลอยเลยพี่น้องเอ้ยพี่นะ โอ้ย อันนี้แม่ พี่น้องเอ้ย มันท่านใหญ่ดีอยู่ เอาโลดค่ะ แบบท่านฝรั่ง เก็บเก็บโลด ก็ กำลังขึ้นค่ะเห็ด ปีนี้มาสายเลยพี่น้อง เตือนเตือนเตือน ขออภัยถ้าบ่เห็นพี่น้อง แสงมันลงพอดีนะจ๊ะ เห็ดมันมาเกินจ้ะ แสงส่อง บ่ได้มาทันก็ได้กินคือว่า <laughs> บ่ได้มาบ่ทันก็บ่ได้กิน เก็บเอาโลด เว้ามาก ถมไปค่ะ ปิดไว้พี่น้อง ถอยพี่น้อง เยอะเลยค่ะ อย่างเยอะเลย เห็นบ่ค่ะ เห็นขออภัยด้วยพี่น้อง ใบไม้บัง โอ้คุณทางกระเป๋าค่ะ อันนี้เอากระเป๋ามาค่ะ ฝรั่งมันมักถาม เดี๋ยวเราไปดักถือตะกร้าเขาจะพูดว่ามาเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง พี่กระเป๋า อือ ขึ้น เก็บรถค่ะบ่ทันดอก บ่ได้มาเลยค่ะน้อง บ่ได้มาหลายมื้อเลยค่ะ จะจงอันชุ่มหน่อยๆไว้ล่ะค่ะไว้ฝรั่ง คนที่ได้มาสะ เนาะค่ะเนาะ ได้มาสะก็ได้กิน แบ่งกันกินนะคะ อันนี้เอาไปหลายสิไป อิตาลีค่ะไปไว้ให้ย่ากินใส่ตู้เย็นไว้ให้ย่า แกชอบกินเห็ดตัวนี้มากค่ะ สาวเดือนไม่ค่อยชอบ หลายอยู่ด้วยจ้ะ